ด้วยคณะกรรมการจัดงานสันติภาพโลกนำโดยดร.พระวิเทศปุญญาภรณ์ บุญทิน ประธานคณะกรรมการดำเนินการจัดงานสันติภาพโลกและรองประธานสหภาพพระธรรมธรรมทูตไทยในยุโรปและสมาชิกพิพิธภัณฑ์โนเบลได้มีการแจ้งประชาสัมพันธ์การจัดงานสันติภาพโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถือว่าเป็นปีแห่งการครบรอบสันติภาพในประเทศสวีเดนอีกทั้งยังเป็นการครบรอบการครองราชย์ครบ ห้าสิบเอ็ด ปีของกษัตริย์สวีเดนและเป็นปีแห่งมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุครบรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาในคราเดียวกัน โดยทางคณะกรรมการสันติภาพโลกได้จัดกำหนดการดำเนินการจัดงานสันติภาพโลกขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้เพื่อเป็นการสืบสานงานด้านสันติภาพโลกให้มีความยั่งยืนพร้อมกับการสนับสนุนการมอบรางวัลแด่ผู้ทำงานด้านสันติภาพทั่วโลก อีกทั้งยังต้องการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนทั่วโลกได้มีโอกาสร่วมเฉลิมฉลองงานมงคลสำคัญที่เกิดขึ้นในคราเดียวกันนี้ด้วยโดยการจัดงานดังกล่าวมีกำหนดการสำคัญดังนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา มีกิจกรรมการจัดสัมมนาในหัวข้อสันติภาพโลกจะเกิดขึ้นได้อย่างไรโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิอดีตผู้ได้รับรางวัลสันติภาพโลกรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติที่สำคัญที่ได้รับเชิญจากประเทศต่างๆ ต่อจากนั้นพิธีเปิดจะเริ่มต้นขึ้นด้วยการแสดงวัฒนธรรมจากประเทศต่างๆ เช่นสหรัฐอเมริกา จอร์เจีย เยอรมัน สวีเดน และยังมีอีกหลากหลายประเทศ รวมทั้งจะมีนักร้องที่มีชื่อเสียงมาร่วมการแสดงด้วย ลำดับต่อไปจะเป็นการอ่านสารแสดงความยินดีและกล่าวปาฐกถาพิเศษจากบุคคลสำคัญที่เป็นผู้นำต่างๆจากทั่วโลก รวมถึงทูตานุทูต ผู้นำทางศาสนาทุกศาสนาจากประเทศต่างๆ พิธีมอบรางวัลสันติภาพโลกทั้งสามประเภท ได้แก่ หนึ่ง ประเภทรางวัลสันติภาพโลกจำนวน หก รางวัล สอง รางวัลทูตสันติภาพจำนวน สิบ รางวัล และ สาม รางวัลผู้สนับสนุนการจัดงานสันติภาพโลก งานจะจัดขึ้นณห้องประชุม Stockholm Concert Hall ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เริ่มกิจกรรมการเดินรณรงค์สันติภาพไปยังซิตี้ฮอลล์และพิพิธภัณฑ์โนเบลพระราชวัง ท่ามกลางอากาศที่อบอุ่นในยามเย็น และวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการจัดกิจกรรมทัศนศึกษา โดยลงเรือออกจากสต็อกโฮล์มไปยังเมืองทาลิน เมืองมรดกโลกของประเทศเอสโตเนีย เพื่อเดินสันติภาพ และร่วมชมเมืองหลวงอันเก่าแก่และงดงามในอดีต ที่เคยเป็นของสหภาพโซเวียตหรือรัสเซียหลังจากนั้นจะมีการเฉลิมฉลองความสำเร็จการจัดงานสันติภาพโลก ณ ห้องประชุมบนเรือ ทาลิงซินยาโลน ซึ่งเป็นเรือที่มีผู้โดยสารมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน เป็นการจัดกิจกรรมที่เน้นการส่งเสริมการดำเนินงานด้านสันติภาพโลก ให้มีความยั่งยืน พร้อมกับมีบันทึกการลงนามเพื่อสันติภาพ และแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลจากทั่วโลก วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา เดินทางกลับสู่สต็อกโฮล์มโดยสวัสดิภาพ จึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานสันติภาพโลก และงานเฉลิมฉลอง สองร้อย ปีสวีเดน งานเฉลิมฉลองการครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีกษัตริย์สวีเดน และงานเฉลิมพระเกียรติการครบรอบพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ สต็อกโฮล์มคอนเสิร์ตฮอลล์โดยพร้อมกัน สันติภาพนำมาซึ่งสันติสุข และสันติสุขจะเกิดขึ้นได้ ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกัน และเราจะก้าวไปด้วยกัน